สวัสดีครับผมอาจารย์นุอุบลเซอร์วิส1997 นะครับวันนี้ผมก็อยู่กับรถ Ford Raptor นะครับโมเดลปี 2022 ออกใหม่ป้ายแดงกันเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ Raptor กับ Flinders อ้าวทำไมชื่อมันคล้องจองกันอย่างนี้นะครับผมโอเคครับ Raptor Flinder Tent จาก ARB นะครับสำหรับท่านลูกค้านะครับที่เป็นเจ้าของรถนะครับ Raptor อยากจะได้ทรงแบบนี้นะครับผมมีอะไรบ้างต้องทำอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายทุกมิติเลยนะครับกับการทำรถคันนี้ขึ้นมานะครับผมรถคันนี้ไม่ได้ทำอะไรมากครับติดเต็นท์ Flinders Tent กับตัว roll bar ข้างหลังหรือว่าชื่อของเขาเนี่ยเขาเรียกว่า bed rack นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นงานสร้างเหล็กพับขึ้นมานะครับออกแบบมาเฉพาะกับตัว Raptor เลยนะครับแต่ต้องขอออกตัวอย่างนี้ก่อนตัวคานตัวนี้ไม่ใช่ของ ARB นะครับเป็นงานภายในประเทศไทยเนี่ยแหละครับที่ทำนะครับก็จะออกแบบมาผมบอกว่าออกแบบมาดูแบบสวยมากนะครับเพราะว่าความสูงต่างๆรูปทรงเนี่ยเข้ารูปเข้ารอยมากเลยนะครับผมแล้วก็วางเต็นท์เข้าไปเนี่ยความสูงของเต็นท์ Flinders Tent เนี่ยนะครับซึ่งมีความหนาโดยประมาณ 20 เซนนิดๆเนี่ยนะครับไม่โผล่หลังคานะครับตัวนี้ก็จะเป็นข้อดีในการใช้รถนะครับเวลาเราขับเนี่ยมันจะไม่ได้ต้านลมไอตัวเต็นท์เราเนี่ยจะไม่ได้โดนลมปะทะเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้เราขับลื่นยิ่งขึ้นนะครับผมใน Raptor มี Revo D-Max มีนะครับ Next Gen ตัว Wildtrak มีนะครับแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขอะไรเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับถ้าเป็นตัว Wildtrak เราก็จะถอดตัว sport bar ออกเอาตัวนี้ใส่แต่ว่ามันก็มาด้วยความชอบนะครับความสวยโอเคครับผมจะพาดูโดยรอบๆนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับตัวนี้ก็คือมาดูด้านข้างก็จะเป็นทรงเหล็กพับนะครับขึ้นรูปนะครับแล้วก็ถูกออกแบบมายึดติดกับตัว Raptor เนี่ยโชคดีหน่อยนะครับเขาจะมีตัวฝาปิดแบบนี้มาให้แล้วก็จะมีตัวรูไว้ร้อยน็อตนะครับจำนวน2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคานเสาตัวนี้นะครับมีน็อตยึด2ตัวทั้งหมด4จุดนะครับไม่ได้เจาะรถนะครับสำหรับตัว Raptor นะครับแล้วก็ความสูงไม่ได้มากเลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูเต็นท์ตัว Flinders นะครับเคยรีวิวไปหลายรอบแล้วนะครับวันนี้ถือโอกาสรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับปลายปี 2565 คริสตศักราช 2022 กับ Raptor 22 MY นะครับตัวนี้ถ้าเราติดแบบนี้นะครับ ข้อดีนะครับสำหรับการออกแคมปิ้งเนี่ยคือผมใช้ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ขึ้นหลังคานะผมใช้รถกระบะนะครับเวลาออกแคมปิ้งเนี่ยข้อดีก็คือเต็นท์เราเนี่ยมันไม่สูงนะครับมันทำให้เราเก็บเต็นท์ง่ายขึ้นเต็นท์ง่ายลงเต็นท์ง่ายนะครับสะดวกรวดเร็วนะครับ มันง่ายทุกอย่างเสียอย่างเดียวมันไม่สูงนะครับถ้าใครชอบสูงก็ไปจอดนู่น <laughs> นะครับบริเวณสูงๆนะครับเพื่อที่จะได้รับแบบบรรยากาศแต่ว่าแค่นี้ก็พอนะครับผมเราอยู่สูงมันก็ดีหนึ่งนะครับอยู่เต็นท์สูงอะไรครับไม่ต้องกลัวเสือ <laughs> แต่จริงๆไม่มีนะครับแบบนี้เนี่ยทำง่ายนะครับแล้วก็ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ บริเวณด้านล่างเนี่ยใส่ของได้ผมแอบคิดนะครับว่าถ้าเราไปกันได้หลายคนเนี่ย <laughs> เอาที่นอนมาปูตรงนี้นอนได้อีก2คนนะครับ ความสูงก็ได้นะครับความสูงไม่เตี้ยเกินไปนะครับก็ได้นะครับนอนได้หรือว่าจะใส่สัมภาระใส่ ของยัดเต็มเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่บังแดดบังฝนให้กับของเราที่อยู่ข้างใต้ด้วยนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีตัวฝาปิด แต่ถ้ามีฝาปิดไอ้ตัวนี้ต้องออกแบบใหม่นะครับไอ้ตัวคาน roll bar ตัวนี้นะครับโอเค หนึ่งเตี้ยขึ้นลงสะดวกง่ายกางง่ายเก็บง่ายเก็บได้สวยด้วยโอเคเดี๋ยวผมพามาขึ้นดูเต็นท์นะครับสำหรับ Flinders Tent ที่รีวิวไปหลายรอบแล้วมันก็จะมีข้อดีแล้วก็ ข้อด้อยอีกนิดนึงแต่ไม่ได้น่าเกลียดนะครับไม่ได้ขี้เหร่จนเกินไปมันยังใช้งานได้ปกติตัวนี้คือเป็นวัตถุประสงค์ของลูกค้านะครับอยากลงด้านข้างพอลงด้านข้างเสร็จปุ๊บนะครับหน้าต่างด้านซ้ายเนี่ยเพราะว่าผมลงด้านซ้ายหน้าต่างด้านซ้ายของเต็นท์เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะตัวเปิดกลางผ้าใบได้แต่ Flinders Tent ก็คือสามารถแยก flysheet ตัวนี้ออกม้วนเก็บด้านข้างได้ด้านบนก็ม้วนเก็บด้านบนได้นะครับเราก็เปิดหน้าต่างได้เพียงแค่ว่าตัว flysheet ที่กางออกไปไม่สามารถกางได้เพราะว่าไอ้ตัวเหล็กค้ำนะเหล็กค้ำอยู่ตรงนี้นะครับมันจะค้ำได้แค่หนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งมันติดนะครับตัวนี้ก็เลือกแบบนี้แต่ก็ไม่ได้เสียนะครับก็คือถ้าเราจะเปิดหน้าต่างก็เปิดได้เพียงแค่ว่าตัวผ้าใบกางไม่ได้แค่นั้นนะครับมุ้งเมืองกางได้ข้างในโล่งเหมือนเดิมนะครับตัวเปิดดูดาวก็เปิดได้ปกติทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ Flinders Tent ขึ้นนอนแล้วฟินนะ <laughs> ผมว่ามันกว้างดีนะครับสำหรับเต็นท์ตัวนี้มันให้อารมณ์ที่ว่าโล่งนะครับเพราะว่าทรงหลังคาเนี่ยเป็นทรงโดมนะครับทรงโดมมันจะมีความเขาเรียกโอ่โถงโล่งมากกว่านะครับผมจะขึ้นไปข้างบนนะครับครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ด้านในของตัว Flinders Tent นะครับเป็นไงบ้างครับ Flinders Tent โล่งนะครับเนี่ยผมนั่งอยู่หัวเตียงนะครับกล้องอยู่โน่นครับข้างหลังแบบโล่งๆนะครับตีลังกาได้นะผมว่าไอตัว Flinders Tent เนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปแบบเร็วนะครับสำหรับตัว Flinders Tent เพราะว่าผมรีวิวไว้หลายๆคลิปแล้วนะครับถ้าต้องการที่จะดูข้อมูลรายละเอียดเชิงลึกอะไรต่างๆไปดูรีวิวย้อนหลังได้นะครับดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม Flinders Tent เป็นยังไงวันนี้ก็จะไปแบบเร็วนะครับ Flinders Tent นะครับรูปทรงออกมากว้างมากมิติความสูงความยาวกว้างมากนะครับรายละเอียดนะครับกลับไปดูคลิปเดิมได้นะครับผม Flinders อย่างที่ผมบอกให้อะไรมานะครับให้ไฟ ตัวนี้มานะครับคันนี้ผมยังไม่ได้ติดตั้งนะครับไฟเพดานตัวนี้จะเป็นรูปทรงไฟนี่เหมือนหลอดนีออนนะครับคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะครับก็เป็นใช้ไฟจาก power outlet นะครับการเปิดปิดใช้ระบบสัมผัสนะครับมีปลั๊กอินต่ออยู่ตรงนี้นะครับแล้วตัวนี้ก็ต่อลงไปกับตัว power outlet ของตัวรถนะครับแล้วก็ที่ผมบอกรีวิวหลายตัว Flinders Tent แก้ไขปัญหาเชือกดึงหายโดยใช้วิธีการไม่ให้ถอดนะครับเชือกทุกเส้นไม่สามารถที่จะถอดออกจากตัวเต็นท์ได้นะครับถูกล็อกตายตัวนี้ป้องกันเชือกดึงตัวนี้หายนะครับแล้วก็หน้าต่างบานกว้างนะครับมีหน้าต่าง3บานบนหัวเตียงอีกที่หนึ่งด้านหลังอีกที่หนึ่งแล้วก็จะมีกระเป๋าใส่สัมภาระนะครับทั้งหมด4จุดข้อดีของ Flinders Tent นะครับเปิดหลังคาได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วก็ข้อดีข้อที่2อีกนะครับ Flinders Tent ถูกออกแบบมาให้การถ่ายเทของอากาศเนี่ยถ่ายเทได้ดีนะครับถึงแม้ว่าเราปิดหน้าต่างนะครับเพราะมันจะมีหน้าต่างช่องเล็กนะครับตัวนี้มีไว้ทำอะไรนะครับมีไว้ให้อากาศ flow พอ flow เสร็จนะครับถ้าเรากางเต็นท์หน้าหนาวเนี่ยโดยทั่วไปเลยน้ำค้างมันจะค้างตามผ้าใบแต่ Flinders Tent ออกแบบมาก็คือให้อากาศมัน flow นะครับลดการสั่นตัวของไอน้ำนะครับให้เป็นหยดน้ำนะครับตามเต็นท์ถ้าไปกางตามที่แบบอากาศเย็นๆมากๆเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยจะเป็นหยดน้ำเลยแต่ Flinders เนี่ยบอกเลยครับเท่าที่ผมไปเที่ยวมาไปใช้มานะครับไม่มีเที่ยวหน้าฝนก็ต่อให้ลมแบบโหดก็อยู่ได้จริงนะครับ ARB ออกแบบมาสุดยอดมากโครงสร้างอลูมิเนียมนี่แข็งแรงนะครับไม่ใช่ว่าจะโดนลมแบบโยกง่ายๆนะครับฝนตกน้ำไม่ขัง ARB ออกแบบมาฝนตกน้ำไม่ขังทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Flinders Simpson Esperance ตัว Esperance นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับไอ้ที่ใหญ่พี่เบิ้มเนี่ยนะครับน้ำไม่ขังแน่นอนไอ้ตัวนั้นเนี่ยแต่ถ้าเป็นทรงโดมแบบนี้นะครับถ้าเป็นหลังคากว้างๆเนี่ยถ้าเป็นเต็นท์ตัวแบบทรง slope เนี่ยนะครับน้ำมันจะชอบขังนะครับแต่ ARB ทั้ง2รุ่นผม test มาแล้วนะครับฝนตกหน้าฝนเนี่ยพายุเข้าโครงสร้างยังอยู่น้ำไม่ขังนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะต้องตื่นขึ้นมาดันน้ำ <laughs> ไม่มีนะครับตอนนี้โอเคผม ก็ไปแบบเร็วนี้เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าต่างให้ดูนะครับผมก็จะเปิดมุ้งก่อน เก็บมุ้งก่อนนะครับ และแล้วก็เจอกันอยู่บนหลังคานะครับตัวนี้ก็คือหลังคาสามารถเปิดได้แบบนี้นะครับโล่งนะครับเนี่ย ยืนซ้อนกันประมาณ 3-4 คนที่แบบว่ายืนขึ้นมาข้างบนนี้ได้นะครับถ้าเรานอนอยากจะดูดาวนะครับก็เปิดผ้ากลางมุ้งดูดาวได้นะครับดึงดาวได้ <laughs> ถ้าอยากดึงนะครับก็ประมาณนี้นะครับมันจะให้อารมณ์ที่แบบว่าโล่ง feel โล่งๆสบายๆนะครับสำหรับตัว Flinders Tent ครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ Raptor Flinders ARB นะครับตัวนี้หากท่านผู้ชมนะครับสนใจก็ สามารถโทรศัพท์ติดต่อสอบถามได้นะครับตั้งงบประมาณไม่เกิน 50,000 พร้อมค่าแรงนะครับตัว Flinders Tent 36,500 สำหรับปี 2565 นะครับปี 2566 ราคาไม่แน่ใจ up แน่นอนผมบอกครับ up แน่นอนมีการ up เพราะว่า หลาย ๆ ตัวราคา up หลาย ๆ แบรนด์หลาย ๆ ค่าย up ปีหน้า up นะครับปีนี้ต้องรีบนะครับผมไอตัวคานขวางหรือว่าตัว base rack หรือว่าเขาเรียก roll bar เสริมก็ได้ตัวนั้นนะครับราคาอยู่ประมาณหมื่นนิด ๆ ค่าแรงติดตั้งพันหน่อยๆตั้งราคางบประมาณไม่เกิน 50,000 มีตังทอนมีตังเหลือนะครับมีตังไปซื้ออย่างอื่นด้วยนะครับหากท่านสนใจก็สามารถโทรศัพท์ติดต่อสอบถามหรือว่าสั่งจองได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-201-5515 062-201-5515 นะครับโทรมาสอบถามก่อนสิ้นปี 65 ก่อนสิ้นปี 2022 นะครับผมปีหน้าฟ้าใหม่ราคาใหม่คอยติดตามดูนะครับว่าราคาจะมีการอัปเดตขึ้นไหมหรือว่าราคายังอยู่คงเดิมสำหรับปีนี้ราคานี้ยังอยู่แค่นี้อยู่นะครับวันนี้ก็ขอลาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของอุบลเซอร์วิส1997 Channel ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจ ARB อุบล 4x4 Accessory ไว้ด้วยนะครับผมเพจใหม่เพจน้องใหม่นะครับเพราะว่าเพจเก่าทั้งสองเพจโดนทั้งหมดนะครับตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับท่านที่ไปแฮก <laughs> ลูกค้าก็ติดตามมาเพจนี้ก็ได้นะครับตามมาติดเพจนี้นะครับเพจเก่ายังลอยฟ้าอยู่นะครับผมไม่สามารถทำอะไรได้แจ้งไปแล้วนะครับว่าเพจนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นทางอุบลเซอร์วิสก็ต้องขออนุญาตไม่รับผิดชอบเพราะว่ามีการแจ้งความแจ้งอะไรไว้หมดแล้วนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ